สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญหลวงพ่อคิงวัดถลุงทอง รุ่นทูลเก้าปี สองห้าสองหนึ่ง เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการต่อไปครับ เหรียญพระพุทธพัฒนวมบุรินทร์นะครับ วัดสุทัศน์ ปี สองห้าสองสาม เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญเสมารุ่นแรกหลวงปู่เม้ง วัดบางสแก ปี สองห้าศูนย์หก เนื้อทองแดงกระไหลทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ปี สองห้าหนึ่งเก้า เนื้อทองแดงผิวไฟ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ พระชัยวัฒน์ยอดขุนพล หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ปี สองห้าสองหก มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญฉลองอายุ เก้าสิบห้า ปี หลวงปู่แย้มวัดสามงาม ปี สองห้าห้าหนึ่ง เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ ตะกรุดลูกปืนด้านนะครับ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ย มีการเช่าหาเปลี่ยนอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ พระผงจตุรพรนะครับครูบากองแก้ว วัดต้นยานหลวน ปี สองห้าสองศูนย์ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ หนุมานกายสิทธิ์ หลวงพ่อคง วัดวังสับพรส ประมาณปี สองห้าศูนย์ศูนย์ จนถึงปี สองห้าสองเก้า ครับ เนื้อไม้ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ พระชัยวัฒน์เฉลิมพล พิมพ์ต้อ พระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์ ปี สองสี่แปดสี่ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอามารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่องสามมิติของเราด้วยอยากให้ถึง สองแสน ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ